ช่วงนี้หลายคนอาจรู้สึกว่าเงินในกระเป๋าเหมือนจะหายไปเร็วขึ้น รายได้เท่าเดิม แต่ค่าใช้จ่ายดูจะเพิ่มขึ้นทุกวัน แล้วเราจะอยู่รอดอย่างไรในสภาพเศรษฐกิจที่ยังไม่แน่นอนแบบนี้ ตอนนี้เศรษฐกิจไทยกำลังอยู่ในช่วงเปราะบาง GDP ยังเติบโตต่ำเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน คนไทยกว่า 80% ยังมีหนี้สิน โดยเฉพาะหนี้ครัวเรือน ที่ยังสูงติดอันดับโลก เงินเฟ้ออาจจะดูชะลอลง แต่ค่าครองชีพก็ยังคงสูง และรายได้หลายกลุ่มยังไม่ฟื้นกลับมา ทั้งหมดนี้ทำให้เราต้องระวังการใช้เงิน และปรับตัวให้เร็วขึ้น แล้วเราจะอยู่อย่างไร คุมค่าใช้จ่าย เริ่มจากดูพฤติกรรมของเราเองก่อน ใช้อะไรฟุ่มเฟือย ลองจดบันทึกค่าใช้จ่ายทุกวัน แล้วตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก หารายได้เสริม ยุคนี้ใครมีรายได้ทางเดียวถือว่าเสี่ยง ลองสำรวจว่าเรามีทักษะอะไรขายได้บ้าง เช่น เขียนบทความตัดต่อคลิปขายของออนไลน์ หรือแม้แต่ติวออนไลน์ รู้จักการลงทุนที่ปลอดภัย ไม่ต้องรีบรวย แต่เริ่มจากลงทุนเล็กๆที่ความเสี่ยงต่ำ เช่นกองทุนรวม ดอกเบี้ยสูง หรือซื้อหุ้นที่มั่นคง สร้างวินัยทางการเงิน เก็บออมให้ได้ แม้จะน้อย เริ่มต้นจาก 10%ของรายได้ก็ยังดีกว่าไม่เก็บเลย และที่สำคัญ อย่าสร้างหนี้ใหม่ ถ้าไม่จำเป็น เศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดี เราอาจควบคุมไม่ได้ แต่สิ่งที่เราทำได้แน่ๆ คือการปรับตัวให้พร้อม จำไว้นะครับว่า ทุกวิกฤตมีโอกาส ยิ่งเราเข้าใจการเงินของตัวเองมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งอยู่รอดได้ดีขึ้น ไม่ว่าเศรษฐกิจจะผันผวนแค่ไหน ขอให้ทุกคนรู้ทัน รู้รอด และรู้รวย ไปด้วยกันครับ